สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกมแข่งรถครับ ซึ่งผมเล่นไม่เป็นอยู่แล้ว เดี๋ยวขอทุกคน โอ้โห รถ คาแพง ราคาแพงมากเลย ซื้อ โอเค ได้รถมาแล้วทำไงต่อเสกรถสิครับ เราไรล่ะ เสกโอ๊ย เกือบซ้อนคันแล้วนะ โอเค มันมีแผนที่ไหมเนี่ย แย่แล้ว ไม่มีแผนที่ซะด้วย <coughs> เดี๋ยว เดี๋ยวผมลองจะขี่ วนวนรอบเมืองก่อนนะคะ เปิดไฟ บีบแตรได้ไหม กองโอ้โอ้โอ้สมจริง สมจริง ซีซาร์เลย ซีซาร์ ไปครับ กดอุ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 ด เอียด โอเค เดี๋ยวเรามาเที่ยวแวะกันตรงนี้ก่อนนะคะ เอือดเอ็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 ด เปิดเออ โอเค เครื่องยังแรงอยู่นะครับ รางวัลนี้เอาขึ้นรถไหม ขึ้นไม่ได้ งั้นอันนี้รถตรงนี้เลยละกันนะคะ โอเค เสียงผมอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็ อืม น่ารัก จะทำคลิปอยู่ดี แต่อาจจะไม่ค่อยทำคลิปบ่อยแล้วว่า เนื่องจากผมต้องไปตราดอะนะ ผมไป เยี่ยมย่า จุ๊บอืดเออเออแย่แย่และโอเค ถอย ถอยกัน อ่ะติดติดติด เอ้า ตรงนี้มันไง ขอปรับหน้าจอก่อนมึนหัว ไปไปไปไทยเลย นกพิราบ ไป ต่อครับ ต่อครับ แต่งรถได้ด้วยเหรอ แป๊บนึงนะฮะ อืม เราต้องไปหาร้านขายรถก่อน เอียดเอ็ดเอ็ดนั่นหรือเปล่า ผมอยากได้รถมอเตอร์ไซค์มากเลยอะ อยากรู้ว่ารถมอเตอร์ไซค์มันต้องทำไมถึงจะได้นะ เอียดเอ็ดเออ เออ โอเค ลงจากรถก่อน ปีด อุ๊ย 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 ออกจากรถก่อนฮะ อุ้ย ลัมโบ โอเค เดี๋ยวผมต้อง ไปหารถอย่างเขาให้ได้ เอารถคันไหนดี สี่หมื่นห้าดีกว่า เก็บตังค์ก่อนสี่หมื่นห้าต้องขี่วนโอเค แบบนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรพูด งั้นผมถามอย่างนี้แล้วกัน คนสบายดีไหม กินข้าวยังติดโควิดหรือเปล่า ถ้าติดโควิดก็หายเร็วๆนะ พอดีแบบนี้มันไม่มีอะไรพูดจริงๆ ครับ อืม ดิฟดิฟได้ไหมเนี่ยแบบนี้ แต่ไม่ดิฟดีกว่า เดี๋ยว เดี๋ยวโดนตำรวจจับ เอ้ย ไม่นะ อย่าละติดใช่ไหมเนี่ย โอเคไม่ติด ไปต่อ อุโมงค์จะมีผีโผล่ออกมาไหมเนี่ย ตืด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 ขับมุมมองสมจริงเลย มันทะเลทรายนะคะจังหวะนี้ โอ้ย สวย เข้าอุโมงค์อีกรอบครับ เหมือนพาไปเที่ยว นี่ครับเป็นไง อย่างสวยอะเมือง เหมือนเราขับวนเลยนะ เอียด เออแต่ก็ไม่น่าจะใช่ อืม มาถึงตู้คอนเทนเนอร์แล้วฮะ ตอนนี้เงินเรามีแปดพันแล้ว แต่เงินที่เราต้องการคือ สี่หมื่นห้าใช่ไหมอืดเอียด เออ โอเค เดี๋ยวไปดูราคาให้แน่ใจก่อน ตืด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  ออกจากรถตืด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 โอเค เอากุญแจออกจากรถแล้วก็ไปดูเลย สี่หมื่นห้า แย่ละ ต้องฝากเงินยาวๆอุ้ย เกิน เกินไปครับพี่ต้องมี อี พี สองนะครับพี่ อี พี สองอีกแล้วหรือ ทุกคนต้องถามอย่างนี้ฮะ อีกแล้ว ก็นั่นนะฮะมันก็คือต้องมี อี พี สองทุกตอนละ เล่นคลิปเดียวจบมันคงไม่มีละมั้ง หนึ่งมือละตั้ง อันนั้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 น คนกินข้าวหรือยังสบายดีไหม ป่วยหรือเปล่าดูแลสุขภาพดีๆล่ะช่วงนี้มันหนาวมาก แต่ก็บางที่ก็ไม่หนาวนะ แต่มันก็หนาวอยู่แหละแต่ก็ไม่ค่อยหนาวแล้ว จืบว้าย ว้าย มานะหยุดหยุดหยุด เก็บเงิน โอเค ไม่ได้มีอะไรพูดเลยอ่ะขอโทษทีนะ อือเบิ้ลเครื่อง เอียดเหินดีไหมทุกคนเหินเหินเหิน มา เดี๋ยวผมขับ มุมอย่างนี้ให้ดูเลย มาท้าทายแฮะ วันนี้ผมมาแบบท้าทายเลย เออ รถ มันต้องมามันเลย ผมคิดว่าอย่างนั้น โอเคเอาละเอาละ ไป วีโอ้ยโอ้โว้โว้เฮ้โน ติดอะไรเนี่ยทุกคน ต้นกระบอกเพชร ถ้ามันเปิดเพลงได้อะ น่าจะเปิดเพลงได้แหละ แต่เราไม่ได้ยินกันนะ วี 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 ไปเลย เออ เงิน เงินถึงสองหมื่นห้าก็ปิดคลิปก่อน เดี๋ยวทำ อี พี สองโดยเร็วเลย วัด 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 <coughs> โอ้ย เสียงคอไม่ค่อยดี ถามว่าทำไมผมต้องขับแต่ทางนี้มันเป็นกฎหมาย โอ้ย เมากันแล้วใช่ไหม จะพี่ออกจากหน้าจอให้เลย โอเค เฮ้ เงินเงินเงิน วิ่ วู้เงิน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  แล้วว่าเราจะเก็บเงินซื้ออันนี้ดี เดี๋ยวผมจะลองขับมอเตอร์ไซค์ดูมันดูคล่องตัวดี สำหรับผมอะ อุ้ย อุ้ย จมน้ำทะเลแต่รถไม่เป็นไร ดี ต้องขึ้นก่อน เอียด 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 หลบก่อน เค ไม่แวะเที่ยวอะไรทั้งนั้น ปิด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  วัน วัน เดี๋ยวไปจบคลิปในเมือง โอเค วนสักรอบก่อน เหงา อึ๊บ ถึงที่หมาย แล้วกันนะ โอเค เย้ สวยเป็นบ้า โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย